ขังไม่ใช่อะไรแล้ว
สวัสดีนะครับผม
โอ้ไอ้
นะครับตัวนี้เป็นยันม่านะครับ120 DI นะครับ
ไอ้ที่ถ่ายพลิกมาตรงไหนครึ่งถุงอะไรอยู่ในดินอ่ะ
ตัวนี้นะครับ เจ้าของมาจาก
โอ้โห
ตัวนี้มาจากไหนนะพ่อนครสวรรค์วะเนี่ย ตรงเนี้ย ไปทางโซนน่าจะเป็นแถวชุมแสงนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเครื่องเดิมนะครับเดี๋ยวเขาจะมาอัพนะครับ
ดูของตะลง ดูเราวิทน้ำแค่ไหนขึ้นแค่นั้น
ไม่แน่ใจว่ามีสปริงหรือยังนะครับ แต่ว่าเจ้าของเขาจะมาอัพนะครับแล้วก็อัพเป็น150นะครับ
บ่อลงกระถิ่นเนี่ย
อันนี้เป็นเครื่องของ พี่เจมส์นะครับนี่เจมส์นะครับ
ไปเห็นของตาแปะย่าง
เดี๋ยว
ไปเห็นชิ้นหนึ่ง
ผมจะจดเบอร์ไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเพราะว่ามันจะลบนะครับ ก็มาทิ้งไว้หลายวันแล้วนะครับ เดี๋ยว
เขาเล็งออกนี่ โอ้ยอย่างนี้นะเดี๋ยว
ก็ตรงนี้เดี๋ยวจะทำเป็น150นะครับแล้วก็ ฝาวาล์วนะครับนี่ถ้าไม่ดีเดี๋ยวจะเปลี่ยนไปเลยนะครับ เจ้าของสั่งว่าลูกปืนไม่ดีก็จะเปลี่ยนไปเลย ก็เดี๋ยวผมจะติดให้ฟังเสียงก่อนนะครับตัวนี้นะครับ ว่ามันจะเสียงออกมาประมาณไหนนะครับ <laughs> มามือติดหวานหน่อย
มีน็อตนะ
<laughs> เฮ้ยจับให้นะ เดี๋ยวให้พี่ผมติดให้ดูนะครับ
ขลุ
ไม่ต้องไม่ต้อง
ลองติดให้ฟังเสียงก่อนจะลื้อ
แต่ตัวโตๆเขา ตีละเอียดผ่า แต่ก็ตีเขาหัวเป็นมะโคเลยนะ
พอเดี๋ยวช่วยกดเครื่องหน่อย
หัวห้อยที่ผมมาตีตัวไหนดี
นะครับเดี๋ยวกำลังก็ติดนะครับ ตัวนี้เปอร์เซ็นต์ดี
เงียบเงียบเงียบ
เนี่ยนะผ่อนขาออกนะครับ หลวมนะครับ เร่งหน่อยพี่ ฟังเสียงเฟืองนี่ดังไหม ตันยัง ตันแล้ว แต่ยังมีเสียงอยู่นะเนี่ย ยังไม่ออกเหมือนกันเนี่ยเสียงเฟืองเนี่ย การตัวนี้จากการเร่งแล้วนะครับผมว่าน่าจะมีสปริงกำมะนามาแล้วนะครับเนี่ย เพราะเครื่องเดิมมันจะรอบไม่สูงขนาดนี้นะครับ
ขึ้นแท่นสูงดี
เสียงวาล์วรั่วๆหน่อยนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวไปทำวาล์วโตทั้งหมดนะครับ
ขึ้นแท่นสูงดีกว่า
อันไหนอะ
ง่ายดี
ท่านไหน
นั่น
นู่นเดี๋ยวขึ้นแทนตัวนู้นเลย <laughs> เดี๋ยวตัวนู้นลงเลยตัวนู้นเสร็จแล้วนะครับตัวหนึ่ง เดี๋ยวเอาตัวนี้ขึ้นแทน เอาลื้อเลยก็ได้พอตัวเนี้ย ลื้อเลย
หรือตัดผลเลย
เพราะว่า ต้องรีบเคลียร์งานออกครับเพราะว่ารถมามันมาเยอะนะครับ ช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าลื้อแล้วเดี๋ยวจะให้ดูอีกทีนึงนะครับว่า ข้างในมันสภาพสวยหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ นะครับผมตอนนี้ก็เดี๋ยวจะใส่ลูกสูบแล้วนะครับ คือเมื่อกี้ให้พี่ผมใส่ปอกไปแล้วนะครับ สะดวกในการไว้นะครับ แล้วก็ นี่นะครับ ชุดเฟือง ชุดเฟืองนะครับเดี๋ยว ผมจะใส่ตุ้มซิ่งนะครับแล้วก็เบี้ยวนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตใส่ ลูกสูบแป๊บนึงนะครับ ลูกสูบไปไหนอ๋อนี่ นี่จะเป็นลูกสูบนะครับ150นะครับแล้วก็แหวน นะครับ มีอะไรให้มั่งเนี่ย
ไม่มีอะไรเลย
นี่นะครับแล้วก็มีปลั๊กเก็น ครับ ใครสนใจอะไรชุดตัวนี้นะครับก็นะครับ3,200นะครับ ส่งฟรีนะครับ ก็โทรเบอร์นี้นะครับ 0873127989 นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่แหวนแป๊บนึงนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ใส่ไปที่เรียบร้อยนะครับ ลูกสูบนะครับ แล้วก็ จะใส่โม่นะครับ คือซีลข้อก็ใส่แล้วนะครับตอนนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปทำตุ้มนะครับเดี๋ยวจะให้พี่ผมใส่ฝาสูบแล้วก็ใส่ฝาหน้ารอเลยนะครับ มันจะได้ไม่ช้านะครับ โอเคนะครับ นะครับผมตอนนี้ผมก็ใส่ฝาสูบไปแล้วนะครับ ก็ใส่วาล์วนะครับนี่ครับพอร์ตวาล์วโตนะครับ นี่นะครับ วาล์ว44338นะครับเดี๋ยวผมก็จะตั้งวาล์วนะครับตอนนี้ จะใส่ฝาข้างนะครับ นี่นะฝาข้าง คือสปริงของเขามีอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเอาลมไล่ด้วยพี่ ยังไม่แห้ง นี่ฝาข้างเขามีสปริงอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตุ้มซิ่งนะครับ ตุ้มซิ่งแล้วก็ตุ้มเป็นตุ้มดามนะครับแล้วก็มีเบี้ยวนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็ขออนุญาตใส่ตั้งวาล์วแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะมา ฝาข้างนะครับใส่ฝาข้าง โอเคนะครับ นะครับผมตอนนี้ก็จะเปลี่ยนฝาครอบวาล์วใหม่นะครับเพราะว่ารู้สึกว่าฝาเดิมมันจะรั่วนะครับ แล้วก็ผมก็ตั้งวาล์วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ฝาข้างนะครับ เดี๋ยวก็จะได้ฟังเสียงแล้วนะครับว่าจะออกมาประมาณไหนนะครับ นะครับผมตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับนี่แล้วก็ฝาครอบวาล์วอันใหม่นะครับ แล้วก็ปั๊มใส่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวใจพี่ผมลองติดนะครับเดี๋ยวพี่ลองดูดิ เดี๋ยวจะเทคกำลังให้ดูด้วยนะครับ มา เบาเบาเบาสนิทได้ไหมเนี่ยพี่
พอไหม
ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวจะเทสกำลังให้ดูนะครับ เพราะว่าเราเปลี่ยนตุ่มกัลวานาไปแล้วดูนะครับว่ารอบต่ำตุ่มมันจะสู้หรือเปล่านะครับ ต่ำเกินก็ไม่สู้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเอาใหม่นะครับติดใหม่เล็งนิดนึง รอบมันต่ำไปหน่อยนะครับ ได้ประมาณนี้ ลองดู มันจะสู้อยู่ในรอบที่ว่าสูงกว่านั้นนิดนึงนะครับ ผมว่ามันเบามากเกินไปมันก็ไม่ได้นะครับนี่ ถือว่าโอเคนะครับผม เอาลองดิพี่หนึ่งซิงเกิล <laughs> สายน้ำมันหลุด <laughs> โอ้โหปั๊มมันแรงมากครับขนาดเป็นปั๊มดีไอครับดูนะครับ ใส่เลยเหนียวไปเลย เนี่ยมันชอบเด้งหลุดนะครับเนี่ยปั๊ม ถือว่าเสียงเฟืองก็ยังเงียบดีนะครับ ก็รอบไม่มีตัดนะครับ เดี๋ยวผมจะนึ่งเดินเบาไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะต้องเปลี่ยนสายน้ำมันให้ใหม่นะครับเนี่ยนะครับ เพราะว่าสายน้ำมันมันแตกนะครับเนี่ยมันมีตำหนินะครับเนี่ย ดูนะครับมันลอกแล้วนะครับเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ถ้าเกิดท่านไหนสนใจนะครับอยากจะอัพเครื่องนะครับก็โทรเบอร์นี้นะครับ 0873127989 นะครับ ก็คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับก็ มาลงให้ดูกันทุกวันนะครับสำหรับ งานในอู่นะครับก็อัปเดตให้ดูทุกวันนะครับ ก็มันก็จะซ้ำๆกันบ้างครับเพราะว่างานซ่อมมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับมันก็จะไม่มีอะไรที่มันพลิกแพลงไปมากนะครับ ก็คืออย่างว่า อาการที่บางคนไม่เคยเจอนะครับก็อาจจะได้ดูแล้วก็อาจจะเอาไปแก้ด้วยตัวเองได้นะครับ ก็ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องมาจากน่าจะชุมแสงนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้น้องเขาลองเอาไปใช้ดูนะครับคือตัวนี้มี อัพลูก150นะครับ มีวาล์วโตนะครับ แล้วก็สปริงชุดสปริงเนี่ยเขามีมาอยู่แล้วนะครับ แล้วที่มีเพิ่มเติมก็จะมีเบี้ยวมีตุ้มนะครับ แค่นี้เอง โอเคนะครับ เดี๋ยวสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับ ผมจะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ